สอนกังฟูหน่อยดิได้ เดี๋ยวฉันจะสอนให้หน่อยยิงเนาะ โอเค โอเคกูจะต่อยมึงนะ เอ้ยไม่ให้มึงต่อยกูนะ โอเคต่อไปวิชาตี ไอ้ตายยังไงวะเนี่ยโอ้ฉันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้เราห่างกันโคตรไกลเลย ว้าว โอเค แต่ว่าฉันได้หมัดสถานไฟมานะฮะ หมัดสถานไฟยา อ้าว โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยนาย นายอยู่ไหน นาย นาย นายนายอยู่นี่ ล้มนอนกับที่เลยว่าพลังอะไรเยอะเนี่ยมึงไม่ต้องฝึกกับกูเลยแหละเอาไปใช้กับคนอื่นกูว่ามึงตาย เขาตายหมดแน่ <laughs> โอเคได้ ฉันไปกันนะ แมว โอเคเยี่ยม เราเอาหมัดสถานไฟนี้ไปต่อยกับคนอื่นดูสิ โอเค เอาคนมา นายจะทำอะไรฉันจะใช้ฉันจะใช้อะไรวะฉันจะใช้มัดสถานไฟ ไม่ใช่มัดตีนสถานไฟ โอ้ โอ้ยตัวติดกับพื้นเลยว่ะแม่งแรง มันโคตรแรงไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
มันจะ โอ้ โอ้ฟักโอ้ยเหลือแต่โครงกระดูกเอ้า โครงกระดูกใครวะเนี่ย เฮ้ยโครงกระดูกใคร โอ้ ยา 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 ตวัดดีไง เราเก่งปะ โอ้โหแม่งถ้าอยู่ใกล้กว่านี้กูตายเลยแหละ หรือว่าซี่โครงกูหลุดวะ เอ้ยของใครวะเนี่ยมันของใครวะ มันของใครมาจากไหนของกูหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะ มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ผีในเกมเปล่า เฮ้ยมาจากไหนวะ เฮ้ย มันพบศพนะ ของกูอ่ะมันเยี่ยมกู เดี๋ยวนี่ก่อนฉีดยาอมตะให้มันกูจ้ะ ไม่ใช่ยาอมตะติพระเจ้าฉีดยาอมตะให้หน่อยโอเค นี่แกคือพระเจ้า ของJEJE นะ ฉันจะทำการ กระทืบพื้น เอียเอาใหม่เอาใหม่ ว้าว ว้าว โอ้ฟัก เอาแล้วเราลองเอาคนมาอยู่ตรงนี้ด้วย คนที่มันไม่ฉีดยาอมตะ จะปิวป่ะ เอาไก่เป็นโครงกระดูกเลย เอาเลยผู้คุมเลย กูว่ากลายเป็นโครงกระดูกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ โอ้ย มึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ฟักโอ้ หากันโคตรเยอะเดี๋ยวกูไปหา แบบขั้นเทพ นี่ เจ๋งปะล่ะ พลังสายฟ้า ได้ ถ้ามึงเก่งกูไม่น่าสอนมึงเลย โอ้ โอ้มาสถานฟ้า ทำได้ไงวะเนี่ยวัว แน่นอนอีงู เออ มันแรงช่วยเลยได้ โครงกระดูกเลยวะโครงกระดูกมึงนั่นแหละโอ้ย มึงอ่ะ โอ้ยจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้มันแรงเกินไปนะ ได้ มากูจะชกมึงแล้วกูจะเอาตีนยันหน้ามึงกูก็จะ โอ้ โอ้ โอ้รวมกันเลยวะ รวมกัน กลายเป็นแบบเสียงๆ โอ้ โอ้แม่งมีควันแม่งมันระเบิดนิวเคลียร์ปิ๊ๆเลยก็มันระเบิดนิวเคลียร์ไงเว้ย โอ้ยังไม่ตายยืนอย่างสงบสุขเลยเฮ้ยเดี๋ยว ว่ะ ถ้าเราระเบิดระเบิดอะไร ถ้าเราระเบิดครั้งนี้ล่ะ โอ้ลูกเขตใช่ไหมใช่เป๊ะเป๊ะ
What the fuck?
นี่แหละคือพลังของกูที่กูมี กูจะไปแล้วนะ โอเค ไปเลยไปเลย เอียอ้าว โอ้ไปอะไรสถานฟ้าพ่อมึง โอ้กูไปด้วยไม่โอ้มึงทำอะไรวะเนี่ยกูกระเด็นไปด้วยเนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้ว บายบาย